ช่วงเวลาดีๆกับการแบ่งปันเรื่องราวที่ทำให้คุณอมยิ้มไปกับเรา ในรายการ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะฟังต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ Post It ค่ะ รายการนี้มีแต่คิดบวกนะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมการผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั่นเองค่ะ อยู่กันกับดิฉันดาริสา ตระกูลเง็กพร้อมด้วยคุณเอ ภานุมาศ หัฐบูลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไอซ์สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันกับ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกนะคะซึ่งนี่ก็ต้นเดือนพฤษภาคมกันแล้ว
ใช่แล้ว
นะคะแล้วก็ยังคงมีเรื่องของเอ่อสภาพอากาศต้องบอกว่าก็ยังคงร้อนแต่เข้าหน้าเตรียมจะเข้าหน้าฝนแล้วมั้ง
เออ แต่ว่าฝนตกพายุมาตั้งแต่
เมษาใช่
สงกรานต์ <laughs> เลยงงว่าเอ๊ะนี่ฝนหรือยังคะเนี่ยอะไรอย่างงี้อืม
แต่ ใช่บางคนคิดไปแล้วว่านี่คือหน้าฝนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นพายุฤดูร้อนนะคะ
ใช่ เออเออ
เอาก็ต้องติดตามประกาศนะจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่าในยุคนี้อากาศแปรปรวนมากคุณไอซ์
ค่ะ อืม ใช่แล้วฝนก็คือแรงคือแรงขึ้นทุกปีคุณเอ
<laughs> ใช่
คือลมแรงจนแบบต้นมงต้นไม้
น่ากลัวเนาะ
นอนระนาบกันหมดเออ
จริงอันนี้หลายคนไม่ได้สังเกตว่าทุกๆปีเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่า
อืม
ลมแรงมากขึ้น
ใช
เอ่อหรือว่าทุกๆปีแรงขนาดนี้แต่เราอาจจะไม่ได้สังเกตเองหรือเปล่า
เออแต่อันนี้ต้องเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมรับในเรื่องของน้ำ
เออ ใช่ค่ะ
ปริมาณน้ำอีกแหละมาแล้วนะคะบางพื้นที่คือพื้นที่ที่เห็นได้ชัดในกรุงเทพมหานครถ้าฝนตกหนักเยอะมากๆเนี่ยโอ้โหท่วมกันหมด
อืม ใช่ก็อาจจะขังหน่อยนะคะแต่ว่าในในแบบว่าหลังๆมานี้ก็ถือว่าระบายได้เร็วนะ
อืม ค่ะ เร็วขึ้นเร็วขึ้น
เร็วขึ้นอืมนะคะแล้วก็นอกจากนี้เรื่องของพอมีพายุเนี่ยก็ต้องดูแลในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรนั่นนู่นนี่เขาคนทำไร่ทำสวนก็อาจจะต้องแบบ
อืม อืม
รับมือหนักนิดนึง
แล้วก็ตามมาด้วยโรคต่างๆนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะอาระมัดระวังกันนะคะสำหรับ
<laughs> เออ
Post It ของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะซึ่งก็มีทั้งสองช่วงโพสต์มาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะอย่างในช่วงแรกกับ Post Alert คุณไอซ์มีอะไรมาฝากกันบ้าง
โพสต์ alert วันนี้นะคะคือจริงๆเนี่ยเคยแนะนำกิจกรรมนี้ไป
ใช่นะคุ้น
<laughs> กลับมาในปีนี้เขาก็จัดอีกคุณเอ
ๆค่ะ
เออเกาหลีใต้เองเดี๋ยวเขาจะจัดแข่งขันนั่งเหม่อลอยค่ะ
ชอบเหลือเกิน
ไม่ต้องทำอะไรนะเฉยๆก็ชนะได้ได้เงินรางวัลด้วยนะ
เออ เออนั่นน่ะสิจริงจังอ่ะคือต้องบอกว่านี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ
อ่า <laughs> แต่เขาอาจจะมีแบบกิมมิคเล็กๆว่าต้องนั่งแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนแบบนั่งเหม่อๆก็ได้เลย
นี่จริงจัง ใช่หรือ เออหรือว่าอาจจะมีอะไรแฝงว่าแบบถ้านั่งเหม่อๆนั่งเฉยๆอาจจะเป็นการทบทวนตัวเองหรือเปล่าเป็นการแบบว่า
อ่า อ่ะ เออ
หยุดพัก
นั่งเหม่อลอยไม่ได้หมายความว่าให้คุณนั่งหลับได้นะคะ
ร่างกาย เออต้องนั่งคือนั่งเฉยๆนั่งเหม่อลอยนั่งมองไปเรื่อยๆทบทวนตนเองในหัวก็คิดไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจุดประสงค์จริงๆคืออะไรนั้นเดี๋ยวให้คุณไอเล่าให้ฟัง
อืมเหม่อ ใช่ <chuckles> เออ ค่ะ ใช่แล้ว
ช่วงช่วงต่อมานะคะก็คือช่วงของโพสต์ไทม์นั่นเองเรื่องของการหิวแสง
เออ อา ยุคนี้นะ
เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม
ใช่ หลายคนบอกว่าเป็นศัพท์สแลงของวัยรุ่น
เออ ใช่ไหม
เออ
หิวแสง
เป็น เป็นคำใน Social ดีกว่า
เอาเป็นคำแสลงนั่นแหละเออ
เออ <chuckles>
นะคะทีนี้เนี่ยหลายคนก็จะแบบหิวแสงคืออะไรคือถ้าเราเห็นคลิปใน
เออ
TikTok อ่ะก็จะมีแบบคอมเมนต์มานั่นแหละหิวแสงคืออะไรอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไรนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ฟังค่ะไปรู้จักกับจิตวิทยาเบื้องหลังความหิวแสงในโลกโซเชียลกัน
อืม อาๆ ๆๆค่ะ อืม ค่ะ
โอ้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวมาติดตามกันทั้งสองช่วงโพสต์นี้นะคะรอคุณผู้ฟังอยู่แล้วในรายการ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกค่ะแต่ว่าในช่วงต้นรายการนี้นะคะกับวิธีการคลายเครียดเมื่อจิตตกแล้วก็เวลาเราจิตตกเนี่ยนะจากสถานการณ์จากเหตุการณ์อะไรก็ตามหรือว่าการเสพข่าวที่
อืม ที่ไม่ใช่ข่าวเราค่ะ
เออสะเทือนใจ
ที่ไม่เกี่ยวกับเรา แต่เราแบบอินไง
เออสะเทือนใจ
อืมใช
นะมากมายนะคะทีนี้จะทำอย่างไรกันได้บ้างวันนี้ข้อที่สามและข้อที่สี่ค่ะ
่ ค่ะ ในข้อที่สามนะคะ การเสพข่าวที่ดีต่อใจเนี่ย ควร ควรทำบ้าง คือแทรก
อืม
สมมติว่าคุณรับข่าวสารต่างๆนานามากมาย อาจจะมีการแบบเสพข่าว
ใช่
เอ่อ วันนี้ เอ่อ หมูเด้งสไลด์ตกน้ำ อะไรอย่างงี้ <chuckles> เออเป็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
อะไรอย่างนั้นเพื่อความเพลิดเพลินใจ
ก็มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายเนาะ เราสามารถเลือกเสพข่าวที่รู้สึกอิ่มเอมใจได้ค่ะคุณ มีความสุขต่อใจนะ
อืม
ช่วยเพิ่มพลังในเรื่องของการสร้างพลังบวก สร้างแรงบันดาลใจ และทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายความกังวล
ค่ะ
เออ อะ
นั่นเองนะต่อมาข้อที่สี่ก็คือถ้ามันดราม่ามากๆถ้ามันแบบจิตตกชวนหดหู่ชวนให้แบบรู้สึกว่าโอ้โหอะไรจะขนาดนี้นะคะพักจากโซเชียลไปเลยหากรู้สึกว่าข่าวสารในโซเชียลเนี่ยนะคะทำให้เกิดความเครียดนะก็พักการใช้งานไปสักระยะหนึ่ง
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกว่า social detox
อา ใช่ๆ
อืมพักไปเลยถ้าสมมติว่าคอมเมนต์ต่างๆข่าวสารต่างๆมันทำให้หดหู่มันทำให้เราอินเกินไปนะเพราะแม้ว่าเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าเพจที่เกี่ยวข้องกับข่าวนั้นโดยตรงนะคะแต่ก็ยังคงพบเห็นข่าวได้ตามฟีดในโซเชียลนะไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตาม
อืม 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 ค่ะ
บางทีเราไม่ได้กดติดตามด้วยซ้ำแต่ก็ยังมีคนแบบ
มีคน Retweet มาให้ใจดี
เออพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าในฟีดของ
<chuckles>
Facebook เองนะก็จะมีการแบบว่า
อืม ค่ะ เออๆ
นั่นนู่นนี่บางทีเราก็ต้องเห็นผ่านตาบ้างแล้วเราก็จะรู้สึกเครียดรู้สึกว่าอืมแต่บางคนมันไม่ได้เนาะมันติดตาม
ค่ะ อยากติดตาม อยากติดตาม คือมันเป็นมันเป็นวิสัย
อืม
หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าทางจิตวิทยานิดหนึ่งเนาะ
ของคนไทย
ของ ของประชา ของคนดีกว่า <chuckles> ของคนไทยอาจจะ
<laughs> นึกว่าของคนไทย
คนไทยจะเป็นแบบว่าเอ่อ อยากรู้อยากเห็นนิดหน่อยอืม
เออ น่านั่นแหละนะคะก็นำมาฝากกันเผื่อใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้จิตตกเหลือเกินหดหู่เหลือเกินกับข่าวสารบ้านเมืองต่างๆมากมายเศรษฐกิจก็ย่ำแย่
เออ ค่ะ ใช
นะยังจะมีสถานการณ์หรือว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า
่
โอ้พอมันอินมันก็หดหู่ตามมันมันมันรู้สึกว่า
มันอินมันอินอืม แต่เรื่องเศรษฐกิจนี่ไม่ต้องอินนะเพราะว่าเราโดนทุกคน
มือ
<laughs> เออ
เออนะสภาพเศรษฐกิจอ่ะละค่ะนี่ก็คือข้อสามข้อสี่นะคะที่จะเป็นวิธีการคลายเครียดเมื่อเวลาเราเสพข่าวสะเทือนใจ
อืม ค่ะ
นั่นเองขอบคุณข้อมูลด้วยค่ะจาก เฮลท์ ดอท กระปุก ดอท คอม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะต่อเลยในช่วงของ
อืม ค่ะ
Post Alert กับเรื่องราวของเกาหลีใต้ค่ะจัดการแข่งขันนั่งเหม่อลอยที่ไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆ
อืม ก็ชนะได้
ก็ได้รางวัลแล้ว
<laughs> เออ
<laughs> เดี๋ยวกลับมาติดตามรับฟังกันในช่วงหน้าค่ะ
Engineering the Future เมื่อความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ควบคู่กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ตอบโจทย์กระแส อี วี ระบบราง พลังงานทางเลือก อิเล็กทรอนิกส์ อากาศยาน งานด้านโยธา ไฟฟ้า เครื่องกล นวัตกรรมสิ่งทอ และอีกหลากหลายองค์ความรู้ รวบรวมไว้ที่นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เอนจิเนียร์ ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์
ศาสตร์ของสถาปัตยกรรม งานออกแบบที่มาพร้อมนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างภาพจำด้วยคุณภาพที่ให้ผลลัพธ์การใช้งานเป็นความประทับใจ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ พร้อมลงมือปฏิบัติประยุกต์ใช้นวัตกรรมการออกแบบบนเทรนด์ออกแบบโลก เปิดสอนหลักสูตร สาขาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม สาขาสถาปัตยกรรมภายใน ภาคเรียนปกติ ห้า ปี ติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ช ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สองห้าสี่เก้า สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
Post IT รายการนี้มีแต่คิดบวก เปิดอ่านกระดานเตือนความจำในช่วง Post Alert
กลับเข้ามาสู่ช่วงของ Post Alert นะคะคุณไอซ์มีเรื่องราวของประเทศเกาหลีใต้
ค่ะ
จัดงานการนั่งเหม่อลอยนะนั่งเหม่อลอยไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเหม่อเหม่อลอยลอยก็สามารถที่จะได้รับรางวัล
อืม ค่ะ เออ ใช่แล้ว
เออเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้เราฟังหน่อย
คือไม่ได้มีแค่เกาหลีใต้ที่เราเคยนำเสนอไป มีที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเออ
ค่ะ อ่ะใช
เขามีกิจกรรมนี้จัดขึ้นนะคะ
่
ทั้งนี้กลับมาอีกครั้งในกิจกรรมของทางเกาหลีใต้เนี่ย เป็น เขาบอกว่าด้วยวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ย เขาบอกช่วงเวลาที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย ใช้ชีวิตปัจจุบันมันวุ่นวายมากๆในชีวิตเออหลายคนก็อยากจะแบบปล่อยเวลาว่างๆ
มันเร่งรีบนะ เห็นไหม
ปล่อยจอย บ้างอะไรอย่างงี้
ไปกับสายลม ดอกไม
ใช่ คือบาง้ทีแบบตื่นมาต้องรีบอีกแล้ว
เออจริง
อืม ตื่นมาต้อง คือไม่แม้แต่วันหยุดคุณเอ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ตื่นมา ไม่ได้นอนเกลือกกิ้งได้ธรรมดา ตื่นมาก็คือนอนได้แป๊บนึง แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวต้องกวาดพื้น กวาดห้อง กวาดจัดซักผ้า
ใช่ไหม คือไม่ได้พัก
เออ
ใดๆ ก็คือไม่ได้พักแล้ว เพราะว่าตลอด่ทั้งสัปดาห์ที่ทำงานมา
ใช
หยุดแค่บางคนหยุดวันเดียวด้วยนะ
ใช่ใช่
หยุดวันเดียวคือแค่นอนตื่นก็
แค่ซักผ้าก็หมดเวลาแล้ว
ถูกต้อง
ซักต้องรอซักผ้าเอาไปตากอีกตากเสร็จต้องเอามารีดอีก
อะไรอย่างเงี้ย
หมดเวลา
ถูกต้อง เท่า เท่ากับว่าแทบจะไม่ได้พักกันเลย
เออ
แล้วบางคนนะ
อืม
พอวันหยุดเนี่ย คือเราตื่นมาทุกวัน ห้า วันน่ะ ตื่นเป็นเวลาเดียวกันหมดนะ
ใช่ใช่
พอวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
<laughs> ก็ตื่นเวลาเดียวกันเหมือนกัน
ก็ตื่นเวลาเดียวกัน
<laughs> กับที่มาทำงาน เออเพราะว่ามันแบบร่างกายนาฬิกาชีวิตมันปรับได้
เออ ถูกต้อง
เออ อย่างที่บอกเลยนะคะ คือถ้าหากเราสามารถทำเรื่องของการปล่อยจอย นั่งปล่อยใจแบบนี้ได้เนี่ย ก็ได้รับรางวัลชีวิตเลยนะคะ
อืม <chuckles>
<laughs> อย่างการแข่งขันอันนี้นั่งเหม่อลอยเนี่ยที่ใช้ชื่อว่า Han River Space Out Competition ถูกจัดขึ้นที่สวนสาธารณะบันโพฮันกัง
อืม แม่น้ำแม่น้ำกัน
ริมแม่น้ำฮัน
อา
เอ่อกรุงโซลเกาหลีใต้นะคะ อันนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่ออยากให้คนในเมืองที่เหนื่อยล้าจากการใช้ชีวิตมานั่งพักผ่อน ใช้เวลากับตัวเอง นั่งเฉยๆใช่
นั่งเฉยๆ ใช่
คนใน เอ่อ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเองเนี่ยมีผู้เข้าแข่งขันมากกว่า แปดสิบ ทีมนะคะ
ค่ะ
จากหลากหลายอาชีพเลย
โอ้เขาเขาแข่งเป็นทีมเหรอคุณไนท์
เออ เขาอาจจะมีแบบจับคู่อะไรอย่างงี้
อา เนาะ
เออ นะ นักภาษาศาสตร์ก็มา จิตแพทย์ นักสเก็ต นักมวย หลากหลายอาชีพมาก
จิตแพทย์เนี่ยเหมาะ เพราะว่าเวลาทำงานน่ะ
เออเออ
ทุก ๆ วันต้องรับฟังเออต้อง
เครียดแทนอะ
ต้องรับฟัง ต้องแบบว่าวิเคราะห์
เออเหมือนทุกคนเอา ทุกคนเอาดีท็อกมา มาใส่อะ
อื
เอออะไรประมาณนี้นะคะ
ม ใช่
กลายเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี บางคนก็แบบใส่ชุดแฟนซีมาด้วยนะ เป็นมาสคอต
<chuckles>
ให้เข้ากับการแข่งขัน บางคนเอาตุ๊กตามานั่งกอด
น่ารักอืม
เออ อย่างไรก็ตามการแข่งขันมีกติกาง่ายๆคุณเอ
ค่ะ
ผู้แข่งขันจะต้องอยู่นิ่งๆ
อืม
ให้เหม่อลอยมากที่สุด
ค่ะ
เป็นระยะเวลา เก้าสิบ นาที
อืม
เท่าไหร่อ่ะ ชั่วโมงครึ่งเหรอ
ชั่วโมงครึ่ง เก้าสิบนาทีใช่
ใช่ไหม อืม ห้ามพูด ห้ามหลับนะคะ
อืม <chuckles>
นอกจากนี้เนี่ย
ยากตรงนี้
สิ่งที่ทำได้นะคะ มีเพียงแค่ยกการ์ดสีเพื่อบอกความต้องการ อ่ะ สีแดง เขาจะยกการ์ดสีแดง
ค่ะ
เมื่อยค่ะ
อา
เหน็บกิน
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ต้องการให้นวดหน่อย
<chuckles> ขอความช่วยเหลือแหละ
<laughs> ขอความช่วยเหลือห้ามพูดนะ แต่ให้ยกการ์ดเอา
เออ
การ์ดสีน้ำเงิน กินน้ำ ขอน้ำ
ค่ะ
การ์ดสีเหลืองเนี่ย
อืม
ร้อนค่ะ ขอพัดหน่อยค่ะ
อา
การ์ดสีดำเนี่ยก็คือต้องการสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้น
อื ม
เออ อาจจะเป็นห้องน้ำอะไรอย่างงี้ไหม
อะไรฉุกเฉิน
เราจะลุกได้เหรอ เข้าห้องน้ำ
อืม
เก้าสิบ นาที คนเราต้องเข้าห้องน้ำนะคุณ หรือยังไง
อือ ชั่วโมงครึ่ง จริง ๆ ก็ คือถ้าไม่ฉุกเฉินน่ะ ก็
คือถ้าไม่รับประทานน้ำมาเยอะอะ ไม่ไม่เป็นไร
เออใช่ ได้อยู่
เออ อันนี้คิดเผื่อให้แหละ
อืม ๆ ๆ เผื่อฉุกเฉินอะ
ใช่ อะ สำหรับการตัดสินผู้ชนะเองเนี่ยจะวัดจากอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ
ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะตรวจวัดทุก สิบห้า นาที อัตราการเต้นของหัวใจใครที่นิ่งที่สุด แล้วก็ค่อยๆต่ำลง ต่ำลงไปเรื่อย
เหมือนเป็นการวัดความดัน อย่างงี้เหมือนกันนะเป็นการแบบว่าวัดความ
เออ
เอ่อ การเต้นของหัวใจว่าแบบ
เออเออ
ถึงแม้ว่า
คงที่
ต่อให้นั่งเฉย ๆ อะ แต่ถ้าจิตใจมันร้อนรนน่ะ
ใจมันก็เต้นแรงมันตื่นเต้นอะไรเงี้ย
เออมันตื่นเต้น <chuckles>
เออ <laughs> ก็คือจะได้คะแนนไปนะคะ ไม่เพียงแค่นั้น ก็จะมีคะแนนโหวตจากผู้ชม
อืม
รอบๆให้ด้วย ซึ่งผู้ชนะเนี่ยจะได้รางวัล เอ่อ รางวัลแล้วก็ประกาศนียบัตรด้วยค่ะคุณ กลับบ้านไปเลย
ค่ะ อืม
ล่าสุดนะคะ กิจกรรมนี้การนั่งเหม่อเนี่ยจะจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเอง
ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่แบบ เอ่อ การนั่งเฉยๆ แต่ทีเนี้ยเนี่ยในปีนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าจะมีทีมงานคอยแกล้ง <gasps> มารบกวน
ก็ต้อง มี เขาเรียกว่า ต้องมีสิ่งเร้าบ้างอะ
เออ
ไม่งั้นแบบโอ้โฮ
เหมือนเดิมก็คือจะวัดผลแพ้ชนะจากอัตราการเต้นของหัวใจ
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นอีเวนท์ที่แบบคนเกาหลีชอบกันมาก <laughs> เออ การลงแข่งขันก็เลยคนมี เอ่อ ลงแข่งขันเยอะเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ปีนี้เนี่ยจัดขึ้นที่สะพานจำสูสวนสาธารณะบันโพหันกังเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะอืม
อืมค่ะ
นะแสดงว่ามีภาพที่แบบว่าน่ารัก ๆ ให้เราดูแน่ๆอืม
เออ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ ขอบคุณที่มาในข่าวสารนี้ด้วยข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรับฟังกันต่อนะคะ ในเรื่องราวของ Post Time กับเรื่องของการหิวแสง
อืม ค่ะ
ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวกลับมาติดตามรับฟังกันค่ะ
อืม หยิบจับงานอดิเรกเสกให้เป็นรายได้ด้วยทักษะเชิงสร้างสรรค์ มีสไตล์ ได้รับการยอมรับ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แหล่งบ่มเพาะนวัตกรยอดฝีมือ สาขาวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม สาขาวิชาการออกแบบแฟชั่น และนวัตกรรมเครื่องแต่งกาย สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย และอีกมากมายพร้อมเรียนรู้สู่การเป็นนวัตกร คหกรรมอย่างมีสไตล์ ร่วมกับเรา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หนึ่ง หก หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช อี ที ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ค้นหาตัวตนเตรียมพร้อมเรียนรู้ศาสตร์สายวิทย์สุขภาพ ทั้งการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต กับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนองค์ความรู้ให้มีความเชี่ยวชาญพื้นฐาน ด้านการพยาบาลเบื้องต้น การพยาบาลเด็กและวัยรุ่น การพยาบาลมารดา ทารก และการผดุงครรภ์ การพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ การพยาบาลชุมชน และการพยาบาลสุขภาพจิต และจิตเวช คุณพร้อมที่จะเรียนรู้และสร้างสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน รายละเอียดเพิ่มเติม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอ็น ยู อาร์ เอส อี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม
Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก เรื่องดีๆที่อยากแบ่งปันในช่วง Post Time
เข้าสู่ Post Time ในช่วงนี้นะคะ วันนี้มีบทความเรื่องของความหิวแสงค่ะคุณเอ
อ่ะ หิวแสง หิวแสงคืออะไร
อืม
หลายคนแบบว่าคุ้นเคยคุ้นชิน
ค่ะ
เห็นกันบ่อยๆ
อืม ใช่
ในโซเชียล
ใช่แล้ว
นะคะ ซึ่งคำว่าหิวแสงเนี่ยเขาเป็นศัพท์สแลงใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ โดยชาวเน็ตค่ะ ชาวเน็ตก็คือคนทั่วไปนี่แหละที่เล่นอินเทอร์เน็ต
เออ
เอ่อ ที่เล่นอินเทอร์เน็ต
โซเชียลอะไรอย่างงี้
โซเชียล ใช่ เขาก็เรียกชาวเน็ต ชาวเน็ตนะคะใช้เรียกคนที่ต้องการเป็นจุดสนใจจากสังคม
อืมอืม
ผ่านการทำคอนเทนต์ในรูปแบบแบบเกาะกระแส
ค่ะ
หรือเหตุการณ์แบบดราม่า เพื่อให้ได้มาซึ่งยอดไลค์
อา อื
ยอดรีทวิต
ม
ยอดแชร์ ยอดคนติดตาม ยอดต่างๆซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ความอยากเป็นจุดน่าสนใจนะมากเกินไปก็จะทำให้คนคนนั้นเลือกใช้วิธีผิดๆค่ะ
อา
อย่างเช่นการโจมตีด่าทอคนอื่น หรือการโกหกเพื่อสร้างภาพ
ค่ะ
หรือว่าการทำสิ่งที่ส่งผลให้คนอื่นนั้นเดือดร้อน
อา ค่ะ
บางคนน่ะไม่ได้ไม่ได้คิดมาซึ่งแบบวิธีการไงคุณไอซ์ อยากจะได้ผลลัพธ์
ทำยังไงก็ได้ให้แบบ engagement ฉันดีหน่อย
ใช่เป็นที่สนใจ
ให้ทุกคนพูดถึงเออๆๆ
เออ ให้คนพูดถึงแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าเลือกวิธีผิดๆเลือกวิธีที่ไปกระทบกับคนอื่น
อืม ค่ะ
ซึ่งก็มีคำถามว่าทำไมคนเราถึงต้องหิวแสง อันนี้คือ คือหิวแสงนะ
เออ อา ๆ
นะคะ ทีนี้เนี่ยอาการหิวแสงก็คืออยากจะเป็นจุดสนใจมากเกินไป แล้วก็แสดงออกในทางที่ไม่ดีเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามแล้วนะคะ ถ้าอยากเป็นจุดสนใจ ก็คือเป็นเรื่องธรรมชาติแหละของมนุษย์ ซึ่งไม่ได้แปลว่าจะต้องแสดงออกในด้านที่ไม่ดีเสมอไป
อืมค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องมองเรื่องของการที่อยากจะเป็นจุดสนใจเป็นเรื่องกลางๆก่อน เพราะว่าหลายๆคนหรือว่าแทบทุกคนแหละก็อยากให้ตัวเองนั้นเป็นเป็นอ่า
จุดสนใจ
เป็นจุดสนใจเป็นที่ยอมรับคืออาจจะไม่ต้องถึงกับจุดสนใจหรอกแต่ว่าเป็นที่ยอมรับเป็น
ค่ะ อืม มีตัวตน
อ่าแบบนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งการอยากเป็นจุดสนใจแล้วก็เรียกร้องความสนใจมากเกินไปเนี้ยมักจะเกิดในเวลาที่เรามีภาวะจิตใจที่รู้สึกไม่มั่นคง
ค่ะ
เมื่อเราไม่ได้รับความสนใจสมองของเราเนี่ยก็จะตีความเป็นสถานการณ์ที่อันตราย
ค่ะ
แล้วก็จะสั่งการให้เราทำหรือว่าหยุดทำอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
อืม
ซึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยเราอาจจะโพสต์อะไรสักอย่างในไทม์ไลน์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ในประเด็นดราม่าสักเรื่องหนึ่ง ซึ่งดราม่านั้นเนี่ยก็เป็นตัวกระตุ้นสมองชั้นดีเลยให้หลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ซึ่งจะทำให้คนเราเนี่ยเสพติดดราม่าได้ง่าย นี่แหละ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงชอบเรื่องดราม่า
อืม ใช่ อันนี้ตามหลัก
นะคะ
ตามหลัก เขาเรียกว่าอะไร วิทยาศาสตร์ใช่ไหม ที่เป็นการหลั่ง
อืม
เอ็นโดรฟิน ออกมา
ใช่แล้วนะคะอย่างเช่นเวลาที่เราไปคอมเมนต์ดราม่าสักเรื่องหนึ่งแล้วก็มีคนกดไลค์หรือว่าแบบกดไลค์มันเท่ากับเห็นด้วยอ่ะ
อืม อา
เออหลายคนก็จะเข้าใจแบบนี้
เออๆ
แต่บางครั้งเนี่ยการการกดไลค์ก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อ่าน <chuckles> ดิฉันคนหนึ่ง
เออ เห็น เห็นเอาไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยกดไปก่อนนะคะ
ต้องเห็น เออรับทราบนะ <chuckles>
อะไรแบบเนี้ยนะ ก็มีเหมือนกันซึ่งอ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์นะคะ ก็จะเป็นการแบบให้ความรู้สึกเชิงสนับสนุนเรา
ค่ะ อา
ก็จะรู้สึกดีที่มีคนมากดไลค์ความคิดเห็นของเรา เหมือนกับว่าเป็นการได้รับการยอมรับ
อาๆ ใช่ ให้อารมณ์เหมือนแบบถ้าเล่น X หรือ Twitter เองเนี่ยถ้ามีคนมารีเยอะ
อืม
ๆ อะ
อ่ะ รีทวีต
จะรู้สึกว่า เฮ้ย มีคนสนใจอะในประเด็นที่เราพูด
ใช่ไหม
อะไรเงี้ยอืม
ใช่ แต่ว่าจะ ดีหรือไม่ดีในอีกเรื่อง
ไม่รู้ <chuckles>
คือ Twitter เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า อ่ะ แอปพลิเคชัน X เนี่ยเขาก็จะเป็นอีก
เออ
อีก อีกมุมหนึ่งเลย คืออย่างโซเชียลอื่นๆ อย่าง Instagram อย่าง Facebook เนี่ย
อา
ถ้าชอบ ชอบกดไลค์
เอ
ใช่กดแชร์
อ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็จะเป็นตามหลักนี้ แต่พอเป็น
เออ X มันจะมีอยู่
X
สองสาม ประเภท คือรีไว้ เอ่อ ทัวร์ลง
อ่ะ <laughs> กับรีไว้อ่านทีหลังเออ
อาๆๆใช
หรือรีเพราะว่าชอบเห็นด้ว่ยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบแยกกันไปว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไหน
อืม ค่ะ อืม
ด้วยเช่นกัน อ่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ก็ถ้าเราได้ยอดไลค์ที่สูงกว่าเดิมเรื่อยๆ ในเคสที่รู้สึกว่ายอดไลค์เป็นรางวัลนอกจากการที่สมองเนี่ยเขาจะหลั่งสารเอนโดรฟินแล้ว ยังหลั่งสารโดปามีนค่ะออกมาด้วย ก็จะยิ่งทำให้รู้สึกว่าฟินคูณสองแต่ถ้าหากโพสต์แล้วไม่มีคนสนใจ
อืม อา
ก็จะรู้สึกแย่หน่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีความยอมรับนับถือในตัวเอง หรือว่าแบบมีแหละแต่น้อยลง
ค่ะ
นะคะ ทำให้รู้สึกว่านอยอ่ะ อย่างที่เราบอกถ้าในยุคนี้เนาะ
อืม
เด็ก Gen Z ก็จะแบบนอยอ่ะ <laughs> และดังนั้นคนที่หิวแสงจึงคอยพยายามหาวิธีที่จะเป็นจุดสนใจของผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ
เออๆ ๆ
เพื่อให้ตนเองนั้นรู้สึกถึงความมั่นคง
อาจจะแบบต้องการความซัปพอร์ตอะ
อืม ๆ ๆ ๆ
เออ ในความคิดเห็นเนี้ย เรามีความคิดเห็นในเรื่องนี้แบบนี้
อา ใช่
ต้องการคนที่เห็นด้วยกับเรา
ใช่ พอกดไลก์
เออ
พอได้ยอดนะการกดไลก์ก็จะรู้สึกว่ามีคนซัปพอร์ตเรานะ
อาประมาณนั้น อา แล้วพอมีคนดีเบตขึ้นมา อะไรเงี้ย จะรู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ย ไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ยอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ๆ
เนาะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย เรื่องราวทุก ๆ เรื่องแหละ
<chuckles>
นะ ก็จะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยบางที
มันเป็นปกติอืม
ส อ่า ถ้ายิ่งเรื่อง drama เนี่ยนะคะ เสียงก็มักจะแตกออกเป็นหลาย ๆ เสียง
เออ
สอง เสียงบ้าง สาม เสียงบ้างก็ว่ากันไปนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ความกลัวตกกระแส
เออ
ที่เรียกว่า โฟโม่ นะคะ ก็ยังคอยกระตุ้นให้คนหิวแสงเนี่ยต้องคอยวิ่งไล่แสงอยู่เสมอ
อืม
ต่างจากคนทั่วไปที่มีจุดยืนชัดเจนค่ะ ที่จะเลือกติดตามเฉพาะสิ่งที่ตัวเองสนใจเท่านั้น
เออ ใช่ ไปติดตาม เอ่อ หมูเด้ง
เออ
ติดตามน้องแมว ติดตาม นานาสัตว์ทั้งหลาย อะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยที่ที่ ที่ ที่รู้สึกว่าเป็นความแบบรื่น รื่นรมย์ของจิตใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนอาจจะตามจนเหนื่อยแล้วก็ได้คุณไอซ์ ก็เลยต้องไปพึ่งน้องหมาน้องแมว
จนแบบไม่ไหวแล้วเออ อืม
นะคะ ต่างๆ ซึ่งถ้าเราไม่อยากเป็นคนหิวแสงจะต้องแก้ไขอย่างไร บางคนอาจจะไม่รู้ตัว
อืม ๆ ใช่ค่ะ
อืมนะคะ การอยากเป็นจุดสนใจเนี่ยเป็นธรรมชาติของการทำงานของสมองที่เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่เราสามารถควบคุมตัวเองไม่ให้เรียกร้องความสนใจมากเกินไป แล้วก็ไม่ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีได้
เออ
นะคะ การจะจัดการกับความอยากเป็นจุดสนใจเนี่ย อันดับแรกต้องยอมรับนับถือตัวเองให้มากขึ้น
ค่ะ
นะคะ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น โฟกัสสิ่งดีๆ ที่เรามีมากกว่าสิ่งที่เรายังขาด นอกจากนี้แล้วการหาเพื่อนที่จริงใจคอยเตือนเราเมื่อเราทำตัวเป็นดราม่าควีน
อือ ๆ
เอะอะดราม่า เอะอะดราม่าเนี่ยนะคะ
<chuckles>
เรียกร้องความสนใจจนเกินไป
เออ
หรือว่าหากิจกรรมที่ชอบทำ นอกจากเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมต่างๆอย่างอื่นที่ต้องละวางจากโซเชียลลงบ้างนะคะ ก็จะช่วยได้เช่นกันด้วย
ค่ะ อืม
อืม นะคะ ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดี
ใช่ค่ะ
นะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าในยุคนี้ทุกคนมี
อืม
อินเทอร์เน็ตอยู่ในมือมีโซเชียลอยู่ในมือ
ทุกคน ทุกคนสามารถเป็น เป็นจุดสนใจได้อาเออๆ
ใช่นะ เหมือนที่เราเคยพูดกันหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวนี้ใครก็เป็นสื่อได้ เพราะทุกคนมีสื่ออยู่ในมือนะคะ
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบอกว่าแสงลงสักครั้งนึงแล้วอะ แล้วมันพอมันติดใจอะ
อืม
มันก็อยากจะมีแสงนั้นอะอยู่ เพราะว่าเราได้รับการยอมรับ
อืม
ได้รับความมั่นคงในจิตใจ
อืม เพราะเรามีลูกหาบด้วย เออมันก็เลยแบบว่า
<laughs> นี่
เอ
เอ
อ
อ นะ มันก็จะแบบพราวในตัวเองขึ้นมานิดนึง
ใช
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ
่
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทำเป็นคอนเทนต์ หรือว่าถ้าอะไรเงี้ย ถ้าไม่เดือดร้อนคนอื่นถ้าไม่กระทบต่อผู้อื่นเนี่ย
ใช่ๆ ๆ
จริงๆเราก็ทำได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่เป็นอินฟู
อืม
คนที่เป็นแบบว่าผู้มีอิทธิพลอ่า
Content Creator ต่าง ๆ เออ
มีเยอะมากมาย
ใช่แล้ว
แล้วบางคนก็ตลกมาก
<chuckles> บางคนไม่ได้เน้นอะไรเลย
ตลกแบบว่า
เน้นแบบ เอ่อ ตลกโปกฮา เพราะว่าชีวิตมันเครียดแล้ว ใช่ไหม
ใช่ ชีวิตมันเครียด
คนก็ติดตามเยอะ เพราะว่าทุกคนก็เครียดเหมือนกัน <chuckles>
ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าช่วยกันแบ่งปันความอารมณ์ดีหรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องน่าเอ็นดูขึ้นมา
อืม ค่ะ ใช่
นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หิวแสงได้แหละ แต่ว่า
อืม
อย่าให้กระทบกับคนอื่น คนรอบตัว แล้วก็
ใช่แล้ว
เอ่อ คนอื่นๆนั่นแหละเนาะอืมฝากกันเอาไว้ด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณข้อมูลนะคะ
ค่ะ
จาก อเดโค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
อา ทิ้งท้ายคำคมวันนี้นะคะ เสียงแจ้งเตือนที่ดีที่สุดคือ เสียงแจ้งเตือนเงินเดือนเข้า อันนี้เหมาะสำหรับคนทำงาน มากๆเออ
ใช่ มนุษย์ออฟฟิศ มนุษย์เงินเดือน นะคะ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอ
<chuckles> ใช่พอเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยค่ะทีนี้
เออ
<chuckles>
<laughs>
อา ขอบคุณที่มานะคะ จากวงใน ดอทคอม ค่ะ
และนี่คือเรื่องราวของ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกในสัปดาห์นี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วแหม
ค่ะ
เสียดายจริงๆนะ เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินกับครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรสัปดาห์หน้าเรายังคงกลับมาพบกันอีก
อืม
ก็ยังคงมีเรื่องราวที่เราให้ติดตามกันนะคะในรายการ
ค่ะ
Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันแล้วก็คุณไอซ์ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการ Post It ครั้งต่อไป และติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง radio แปดเก้าห้า ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช พร้อมร่วมแบ่งปันข้อมูลหรือติชมรายการได้ที่ Facebook ดอท คอม สแลช เรดิโอ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี